ศาลาริมทางตรงสามแพร่ง ไม่ใช่ป้ายบอกทาง แต่เป็นชื่อที่ชาวบ้านแถบนั้นพูดถึงด้วยเสียงแผ่วเบา และไม่กล้าแม้แต่จะเดินผ่านหลังสองทุ่ม พวกเขาว่ากันว่า ดวงคนตายมักจะหลงมาหยุดพักณจุดนี้ บางคืนมีคนเห็นหญิงใส่ชุดขาว นั่งอยู่บนม้านั่งไม้ผุๆของศาลา ก้มหน้าผมยาวถึงพื้น เหมือนกำลังรอใครสักคน ปิ่นมุก นักศึกษาสาวต้องกลับบ้านดึกกว่าปกติในคืนนี้ เธอเพิ่งติวหนังสือจบและรีบเร่งฝีเท้าให้เร็วที่สุด ก่อนที่นาฬิกาจะบอกเวลาสองทุ่มแต่ไม่ว่าจะรีบแค่ไหน เมื่อเธอเลี้ยวเข้าสู่ซอยบ้าน เสียงจักจั่นก็พลันเงียบลงไป ความเย็นเยือก ซึมซาบเข้ามาในอากาศ ทั้งที่ท้องฟ้าแล้วก็มันมีเมฆฝน หัวใจของปิ่นมุกเริ่มเต้นรัวเหมือนกลอง เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก และแล้ว เธอก็เห็นมัน ที่ศาลานั้นมีเงาสีขาวเด่นชัดนั่งอยู่ ท่าทางเหมือนถูกแช่แข็ง ใบหน้าถูกซ่อนไว้ใต้เส้นผมสีดำสนิทที่ทิ้งตัวยาว ปิ่นมุกหยุดนิ่งสนิท เธอสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบนเก้าอี้ไม้ผุๆของศาลา และที่พื้นศาลาใกล้เท้าของหญิงชุดขาว เธอเห็นของเล่นชิ้นเล็กๆที่ซีดจางวางอยู่ หลงมา ความรู้สึกบางอย่างผุดขึ้นมาในความคิดของเธอ ดวงวิญญาณชิ้นนี้ไม่ใช่จะมาหลอกหลอน แต่พวกเขากำลังหลงทาง และรอคอยต่างหาก ปิ่นมุกก้านเท้า เดินต่อ เธอกำหนดจิตให้สงบและเดินให้เร็วที่สุด ขณะเดินผ่าน เธอหลับตาลงเล็กน้อย และกระซิบเบาๆว่า ขอให้เจอคนที่รอคอยไว้ใบนะครับ เมื่อพ้นสามแพร่งมาได้ไม่กี่ก้าวลมหายใจของปิ่นมุกก็กลับมาเป็นปกติ ความเย็นเยือกหายไป เหลือไว้เพียงความเงียบสงบ เธอไม่กล้าหันกลับไปมอง แต่หัวใจก็ไม่รู้สึกหวาดกลัว มีเพียงความเศร้าเล็กน้อยให้กับหญิงสาวที่ยังคงเฝ้ารอ